สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Beauty Update
ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลครับ
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาอัปเดตกันในวันนี้นะคะเป็นนวัตกรรมเพื่อความงามนะคะ
ครับผม
เพื่อใบหน้าที่เรียวเล็กเป็นรูปตัว V เลยล่ะค่ะ
แต่ต้องบอกว่าพระเจ้านั้นไม่ได้ประทานพรมาให้กับทุกคนนั่นเองครับ บางคนนี่มีแก้มที่ใหญ่บ้าง กรามใหญ่บ้างนะครับ และที่สำคัญมีคางสองชั้นอีกต่างหากด้วย
โอ้ยซึ่งบางคนเนี่ยเป็นเพราะว่ากรรมพันธุ์นะคะ
อืม ครับ
และยิ่งพอเราอายุมากยิ่งขึ้นนะคะผิวก็หย่อนคล้อยทำให้รูปหน้าของเราเปลี่ยนได้ด้วยล่ะค่ะ
อืม โดยเฉพาะวันนี้ครับเรามีนวัตกรรมในเรื่องของการทำหน้าให้เป็น V shape หลากหลายรูปแบบครับ
สำหรับนวัตกรรมที่ใช้ในการปรับรูปหน้าให้เรียวกลายเป็นรูป V shape ก็มีอยู่หลายวิธีการด้วยกันนะคะ วิธีการแรกคือการทำเมโสไลโป ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาไขมันที่สะสมบริเวณคางและแก้มนะคะ โดยวิธีการนี้เนี่ยจะช่วยลดปริมาณไขมันที่สะสม แต่ว่าไม่ได้ช่วยปัญหาเรื่องของความหย่อนคล้อย รวมทั้งต้องทำจำนวนหลายครั้งถึงจะเห็นผล อีกวิธีการหนึ่งคือการทำ Thermage ซึ่งจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาคางสองชั้นและหย่อนคล้อยค่อนข้างดีนะคะ โดยคลื่นวิทยุความถี่สูงนี้จะเข้าไปทำปฏิกิริยากับคอลลาเจนที่เสื่อมสภาพให้กลับขึ้นมาตึงตัวได้อีกครั้งหนึ่ง การใช้สารโบท็อกซ์ในการฉีดขนาดกรามให้มีขนาดเล็กลงนั้นก็เป็นที่นิยมกันนะคะ โดยแพทย์จะทำการฉีดบริเวณกล้ามเนื้อกรามของเราข้างละประมาณ ห้า จุดนะคะ วิธีการทำแพทย์ก็จะให้คนไข้นะคะทำการกัดฟันแล้วก็จะเห็นขนาดของกล้ามเนื้อ จากนั้นก็ทำการฉีดเข้าไปนะคะสำหรับการฉีดกรามนั้นก็ทำให้ขนาดกรามเล็กลง แล้วก็ใบหน้าช่วงลำคอดูยาวเรียวขึ้นนะคะ อีกนวัตกรรมหนึ่งซึ่งกำลังมาแรงมากในขณะนี้นะคะ นั่นก็คือการร้อยไหมละลาย แต่ละวิธีก็มีความแตกต่างกันไปนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ที่จะเลือกวิเคราะห์ แล้วก็เลือกวิธีที่เหมาะกับสภาพปัญหาของผิวหน้าของแต่ละคนนะคะ ยังไงก็ตามเราก็ควรจะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ เพื่อที่จะป้องกันปัญหาผลข้างเคียง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ เช่น จุดเลือดออก รอยฟกช้ำภายหลังจากการทำการฉีด หรือความร้อนจากการทำเลเซอร์ ซึ่งก็จะให้ผลดียิ่งขึ้น และป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดจากผลข้างเคียงได้ค่ะ
แต่จะเลือกวิธีไหนก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับสภาพปัญหาค่ะ ซึ่งง่ายๆแค่นี้นะคะก็สามารถทำให้ทุกรูปหน้านะคะกลายเป็นรูป
ครับ อืม ครับ
V shape ได้โดยไม่ยากเลยล่ะค่ะ
และนี่คือเรื่องราวดีๆนะครับ ที่เรานำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันเกี่ยวกับความสวยงามในวันนี้ครับ
เพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้นะคะ และถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์ อย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพล สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ทุกความสวยเป็นไปได้